สวัสดีครับ วันนี้รู้สึกแบบ อยากเป็นราชา <laughs> แต่รู้สึกเป็นราชาเมื่อ10 ล้านปีที่แล้ว เฮ้ย มีรูปปั้นเราอยู่ด้วย มันพูดอะไรกันกราบไหว้ เออ แล้วเราก็โผล่มา เราก็เป็นราชินี เฮ้ย ไก่พิโรธจอมโกรธ อ้าว มีคนมาช่วยเรา เฮ้ย อ้าว มีคนมาบูชาเรา อ้าว <laughs> น่ะนี่ มีคนทำอาหารให้ อ๋อ เห็นเราเป็นราชินีนั่นเอง คิดออกแล้ว นี่ขึ้นมานั่นเลย เราเป็นราชินีเรียบร้อย นี่ รับคนเป็นทหาร ไปล่าไก่ดีมาก เนี่ย ไปทำอาหารมา หมู่บ้านของคุณต้องการคนงานมากขึ้น ถามว่า นี่จ้างคนงาน อ้าว เนื้อไม่พอ ไปหาอาหารมา นี่คืออะไรตั้งค่า ได้เพชรด้วยอะไรพวกนี้ กราฟิกมันแบบ <laughs> เหมือนสีเทียน เออ ใช่ ไปล่ามา ไปหาอาหารเพิ่ม นี่ เอาละ รับทหารคนใหม่มา ระหว่างที่เดินไปครับ เจอคนจะมานั่งขี้อยู่ ไม่ใช่ ร้านค้าเปิดแล้วตอนนี้ ไปเลย เพชรสามารถใช้ได้ที่ร้านค้า พูดได้ด้วยแฮะ นี่ร้านค้า อ๋อ เพชรซื้อได้ อะไรพวกนี้ ก็ซื้อพวกคนงานเนาะ แค่เนี้ย เพชรซื้อได้แค่คนงานเหรอ ใช้งานได้น้อยมากเลยนะเพชร แต่ต้นไม้เพื่อรับสาม ไปทำงาน ทำงาน ไอ้คนงานคนนี้แม่นเลื่อนเยอะ ต้องเอาอาหารด้วย ได้ ไป ไปตัดไม้มา เฮ้ย เอาแล้วสู้กับไก่ จู่โจมแม่นโหดร้าย เรียบร้อย เออ มาบูชาเรา งอมงอม เอาเนื้อมาบูชาเราถูกต้อง ไปล่ามาอีก ได้ไป3ยังไม่พอนะต้องใช้7เอ้ยเจ็บเหมือนกันนะมันสวนด้วย ตัดไม้ อันนี้มันล่าเรื่อยๆไม่ได้เหรอ น่ารำคาญเหมือนกันนะแบบนานๆแล้วก็กลับมาล่าที กำจัดทรัพยากรเพื่อสร้างพื้นที่ก่อสร้างไป นี่ไปล่าหามาด้วย ตอนนี้เราขาดอีก2อันนะ สู้เขา สู้เขา สวย อาชิบ้าเคล็ดลับในการนี่มันก็ นี่ไงล่ะ โอเค หลังจากที่เรา ทำภารกิจหาเพชรฟรีกันมา ก็พร้อมเล่นต่ออย่างรวดเร็ว มีคนงานมาเพิ่มแล้ว นี่จะเล่นไดโนเสาร์ อัญเชิญตัวละครพิเศษมาเลย เฮ้ย มาจากอุกกาบาตเนี่ยนะ ออกมาก้อนหิน เต้นไดโนเสาร์ อ้าว ไม่ใช่ นักสำรวจ โอ้ โอ้ ไปทำงานดิ ไม่มีเนื้ออีก นี่คืออะไร สำรวจ โอ้โห 20 โอ้โห ต้องการของเยอะมาก อัญเชิญตัวละครพิเศษใช้75ก็ใช้เลยดิครับ อะไรเอ่ย ปึ๊บ โอ้ จอมเวทเหรอ ฮีโร่สุดแกร่งกับพลังพิเศษที่เป็นประโยชน์ได้ปรากฏขึ้น โอ้โห เป็นระดับฮีโร่เลย โอ้ โอ้ นี่ เพิ่มพลังความสามารถ เอาอีก 75เราจะได้ใครออกมาช่วยงานครับ จังหวะนี้เป็น โอ้ ใครเอ่ย คนงานดีเด่นหายาก ชำนาญการที่ เก่งขึ้นมากกว่าใคร อ๋อ ยินดีต้อนรับเลย คนงานดีเด่นมาแล้ว เดี๋ยวค่อยให้แล้วกัน ไปทำงาน ทุกคนวิ่งไวขึ้น อันนี้เป็นตัวซับดีมากเลยอะ โอ้ตอนนี้คือเพชรเราไม่มีแล้วหมดตัว หมดตัวจ้า นี่คนงานใหม่นี่มันธรรมดา นี่สำรวจเลย เอาแล้วครับนักสำรวจของเรา ก็ไปสำรวจแล้วครับ ไปวิ่งวิ่งวิ่งทำงาน นี่ดู วิ่งความเร็ววิ่งความเร็วทำงานดีมากเลยคนนี้ โอ้ได้เนื้อมาครบแล้ว ขาดอีกหนึ่ง ตอนนี้ต้องการคนงานเพิ่ม เพื่อหาอาหาร จังหวะนี้ครับมาเลยคนงานใหม่ เจอระหว่างทางเป็น โอ้ช่างก่อสร้าง มีของมาขายด้วย ไหนดูร้านค้านี้นอกจากเพชรจะเอาไปซื้ออะไรดิ นี่ก็กดซื้อตอนนี้เนาะแต่ว่าใช้ไปแค่75คุ้มกว่านะ สุ่มได้ของดีๆมา สร้างของตกแต่งสำหรับหมู่บ้านคุณต้องดูวีโอ ไร้ค่าอย่างนี้ อ๋อต้องใช้ไม้4อัน อ๋อเข้าใจแล้ว ตอนนี้แบบทุกคนในหมู่บ้านแบบขยันจัด เอ้าเนื้อพอคนงานใหม่มาเลย ใครเอ่ยชาวนา แจ๋ว <laughs> เรือไม้เราไม่เคยพอเลย ต้องการฟาร์มนาก่อน โอ้โห คืออะไรอะ เทพเป็นดาวตกด้วยเราจะเต็มไปด้วยหินล้ำค่า ไม่เอาว่าไม่ดูวีโออ่ะไม่ดู เออมาเลย นี่ทรัพยากรอาหาร ที่พันเปิดแล้ว โอ้แย่วเลย ไปตัดไม้ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่เอา เราหาไม้อีก ตอนนี้ขาดไม้นะไม้ไม่พอ มีคนมายืนล้อมเราเฮ้ยไอ้นี่มันจะไม่ทำงานแล้ว ต้องการอีกหนึ่งเหรอไม่มีไม้เลยอ่ะเพื่อน ขับไม้อีกหนึ่งอันนะเพื่อน รอก่อนได้ไหมอันนี้ไม้มาแล้ว มาเลยโอ้ได้ทำงานแล้วไปทำมา เอาให้ไวเลยอยากทำใช่ไหม นี่คืออะไร อ๋อเทพเป็น ฟ้าฝน เราซื้อซะแล้วจะให้เราเติมซะแล้ว วิ่งเล่นหน่อยหนึ่งเอง ปึ๊บ ไปล่ามา นัดล่านัดล่า ตอนนี้ว่างต้องการฟาร์ม นี่แบบ เอาละได้ยิงได้ยิง จอมเวทเราก็โหดมากบัฟเพื่อนอย่างเดียว ตัดไม้ไปตัดไม้มา รับของ เนี่ยทำอะไรได้เราไม่กดสักที กำลังโหลดอาณาจักร คืออะไรสวัสดีมีอะไรช่วยไหม ไม่รู้สิ ไม่รู้จะให้ช่วยอะไรอ่ะ จนออกมาแบบงงๆไม่รู้ให้ช่วยอะไร ลองกลับเข้าไปใหม่ <laughs> ไม่รู้ทำอะไรได้อะ ติดกรรมเหรอซื้อของเหรอ ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ การ ปลดรอ24ชั่วโมง จบข่าว ทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้เข้าไปทำไมก็ไม่รู้ แต่เวลาราชินีเรามาราชินีเราสั่นเหรอโอ้ ของดี โอ้โห เฮ้ย อันนี้มันดีมากเลยนะของที่มันสร้างมาให้เราอะ ได้เพชร5เม็ดเลยสปีดแดชเลยลูก บอกให้ทุกคนเลย แต่หารู้ไหมคนขยันมีหน่อยนึง แบตเตอรี่ต่ำจะหมดอีกแล้ว เนี่ยตัวโหด ซึ่งเราจะไม่ลองใช้หน่อยเหรอ ไม่ลองก็แย่แล้ว เราจะลองใช้ดู ดีไหมไม่เอาอยากรู้ว่าสิทำไงก็เติมนะครับ ใครอยากลองดูลองไปเติมกันได้ <laughs> เติมแล้วมาบอกผมด้วยแล้วกัน <laughs> โคตรแย่ โอเค ไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวทำใจไม่ให้เติมไม่ไหว เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่คราวนี้วันนี้ก็ลาไปก่อนกับ ราชินีตัวน้อย เจอใหม่ครับ เอ้ามาแล้วก็แล้ว บ๊ายบาย แบตจะเต็มพอดีด้วย